สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องชิงโชว์ ถ้าใครไม่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคนนั้นก็เป็นเกย์ เป็นคุกอย่าง เป็นกุ๊ก วันนี้เราก็มาเล่น Blox Fruits กับ อี พี ที่หนึ่ง อี พี นี้คือ เล่น Blox Fruits กับฝูงเพื่อน โอเคไหมครับ วันนี้เราก็มาเล่น Blox Fruits วันนี้ก็ฟาร์มเวล ให้ถึง สี่ร้อย ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ วันนี้ อ้าว ขอออกเซิร์ฟไปก่อน <laughs> คุเล่นคุเล่นครับ จบคลิปเพียงเท่านี้อ่ะ พูดเล่นผมพูดเล่นครับ <laughs> อย่าลืมกดติดตามนะ ไม่งั้นก็เป็นเกย์ก็ชีวิตเป็นคุกยาเป็นคุกยาเป็นเกย์เป็น กุ๊ก เป็นก็คือ คุณจะเป็นเหน็บเงินคือ วันนี้ เราก็จะมารีวิวหุ่นสันไปแบบ ฟาร์มไปด้วยผมสั่นไปด้วย ออกเซิร์ฟก่อน ออกเซิร์ฟก่อน อืมจะไม่ไหมที่ผมพูด จะไม่ไหม จะไม่ได้เป็นเกย์นะ <laughs> ว้า อืม อืม คุณคิดว่าจะเป็นเกย์หรือเปล่า ถ้าคุณเป็นเกย์คุณก็บอก ชีวิต นี้ อย่าลืมไปติดตามช่อง งอมบัต นี่นี่คือ ไอดอลของผมงอมบัตเก้าเก้าเก้า แรงใจรู้และสนุกสนานอย่าไปลืมรับชมกันด้วย นะครับ ช่องงอมบัตคือช่องแรงใจของผม แรงใจ แรงใจ จริง อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยเข้าปุ่มงอมบัตเขาด้วยอย่าลืมนะครับ ข้าใครไม่ติดตามคงนั้นก็เป็นเกย์ช่องงอมบัตเก้าเก้าเก้ากับช่องชิงโชหนึ่ง หนึ่ง ไม่ใช่ช่องชิงโช อย่าลืมไปติดตามกัน เพื่อนเพื่อน ช่องชินโจอ่ะสนุกจริงใช่ไหม ใช่ เฮ้ย จริงอย่าลืมติดตามกันด้วย สนุกเล่น Roblox ด้วย ช่องชินโช อือ เออ คุณคอมพิวเตอร์ของชีวิตข้าคงไม่กดติดตามกดไลค์ ฮะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ